สมชื่อ กับเป็น ผู้นำ พรรคฝ่ายค้าน พรรคประชาชน ค้านทุกอย่าง ค้านทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องเฮียฮาอะไรมึงค้านทุกอย่าง เรื่องชาติบ้านเมืองมึงก็ค้านทุกอย่าง ประชาชนออกไปชุมนุมมึงก็ค้านทุกอย่าง ประชาชน นะแนวหลัง ก็ อะไรที่ช่วยแม่ทัพกองทัพได้ประชาชนก็ไปช่วย มึงก็ค้านทุกอย่าง เขมรนะเว้ยกัมพูชาศัตรูนะเว้ย มึงยังมองเห็นแก่มนุษยธรรม แต่สิ่งที่มันกระทำ นะ เอา ลูกระเบิดโตๆมาลงโรงพยาบาลโรงเรียน เซเว่น กูถามที่มันเคยคิด เหมือนที่ พวกมึงคิดกันบ้างไหม สำหรับตัวกู กูพอแล้ว กับพรรค ประชาชน โอ้ไม่ใช่พรรคประชาชน ถ้าพรรคประชาชนก็คือประชาชนพวกเรา คนไทยทั้งประเทศนี่ก็คือประชาชนอย่างแท้จริง แต่ไอ้พรรคที่ชื่อประชาชน มันไม่ใช่เป็น พรรคของประชาชน แต่มันเป็น พรรคสีส้ม ดับเบิลยู วาย หมด นะ คิดเราก็คิดไปไกล ว่ามันจะทำอะไรได้มากกว่านี้ เป็นถึง เป็นถึงผู้นำฝ่ายค้าน จะทำอะไรให้กับประชาชนที่อย่างมีประโยชน์ ให้ประชาชน อย่าง สูงสุด คนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่าที่เข้ามาอยู่ใน สมาชิกพรรค ตกลง หลอยถ้วยมากๆสมัยหน้า กูไม่เอาแล้วใครก็จะเอาก็เอาไป สำหรับ สุริยันต์ พินโทกระแสสินสงขลา กูไม่เอาแล้ว กับพรรคพรรคนี้ พอกันสักที พอกันสักที ประชาชนบริจาคช่วยกองทัพ ประชาชนเป็นแนวหลังอะไรที่ประชาชนทำได้ก็ทำเพื่อแม่ทัพเพื่อกองทัพเพื่อแนวหน้า เพื่อเป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้แก่ทหารรบ แต่พวกมึง พรรคของพวกมึง ออกมาในสภาพูดแต่ละครั้ง ตอนนี้กูฟังไม่ได้ นะรับไม่ได้ในคำ พูด ที่พวกมึงพูดออกมานะมึงอิจฉาทุกอย่างมึงก็ค้านทุกอย่างค้านทุกเรื่อง เหี้ย ทุกเรื่อง